สวัสดีครับ วันนี้จอบแนมอีสานนะครับ เราจะพามาที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะครับ สดใสซาบซ่านนะครับ วันนี้มากับผู้ร่วมทริปสองท่านนะครับ เป็นน้องชายนะครับ คุณชายเพชรนะครับ แล้วก็หญิงหมิวนะครับ เอาหันหน้ามาทักทายหน่อยสิ สวัสดีครับผมในผู้ร่วมทริปคนใหม่นะครับ ของจอบแนมอีสานจริงๆแล้วก็คือคนที่อยู่ในจอบแนมอีสานนั่นแหละครับ แต่ไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตากันมานาน อันนี้มีสามารถมากางเต็นท์ได้ด้วยนะ วันนี้ไม่มีน้องลิงมาเลยปกติเยอะมากเลยนะ โซนเนี้ย ใช่ นี่ลงนี่เลย ลงเลี้ยวขวา โอเค สองคนเพิ่งจะมาใหม่ก็เพิ่งจะอาจจะตื่นเต้นหน่อยนิดหน่อย <laughs> ตื่นเต้นไหมครับ <laughs> อันนี้บันไดค่อนข้างชันนะครับ ก็ให้ชมทัศนียภาพระหว่างทางไปในตัวนะครับ โหบรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่มีการปิดอุทยานไปนะครับ ก็เริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมธรรมชาติได้หรือว่าพักค้างแรมได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นมานะครับ เพิ่งจะเปิดเลย เลี้ยวขวาครับผม นี่ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นะครับ นะฮะนี่เป็นบรรยากาศ เป็นส่วนตัวมากนะครับเนี่ยเงียบสงบดี เหมาะแก่การมาพักผ่อน ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ
แคมปิ้งกัน
ใช่
วันหลังมาเราก็มาคนละหลังชวนพี่แป้งมา แล้วเราก็ปิกนิกกันตอนกลางคืน
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ที่สำหรับให้บริการสำหรับจุดกางเต็นท์นะครับ มีห้องน้ำหลายจุดนะครับ สะดวกสบายนะครับ ครบครันสำหรับอุทยานแห่งชาติที่นี่นะครับ อันนี้เป็นรถเวียนนะครับ ที่ใช้สำหรับในการรับส่งนักท่องเที่ยวนะครับ ก็มีตลอดวันนะครับ สามารถมาเยี่ยมชมทัศนียภาพได้นะครับ ดูนักท่องเที่ยวของเรานะครับตอนนี้ ไม่ใช่ อันนี้คือกลับแล้ว <laughs> ตอนกลับค่อยขึ้น
สวัสดิการเรามีอาหารขายนะครับส้มตำที่ทอดอาหารตามสั่งมีนะครับผม
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ อันนี้เป็นร้านค้าสวัสดิการนะครับ จุดบริการนักท่องเที่ยว
ที่มาของพี่
อันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์แรกนะครับ ก็คือบริเวณบ้านขาวนะครับ ตรงนู้นเลย
เขาที่ไหน
วันนี้อากาศดีนะครับ ไม่มีแดด แต่ว่าแสงอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ นะครับ เดี๋ยวจุดแรกนะครับ ก็คือเป็นจุดป้ายอุทยานแห่งชาตินะครับเดี๋ยวเราลงไปดูวิวนะครับผม
ปัญหาว่าทางระยองทางสระแก้วฝนไม่ตกบอกดิ ทางอุบลฝนตก นี่สวยอ่ะ
อันนี้น้ำลดไปแน่ ถ้าน้ำขึ้นกว่านี้จะสวยมาก
อืม
ฝูงปลาจะเยอะเลย
หอยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้คือหอยไอ้นั่น
ใช่ นางรม
หอยนางรม
อุ้ย เขาก็กินได้ไหมเนี่ย
อันนั้นเป็นรีสอร์ทด้วยนะ
สวยสวย
อลังการมาก
อุ้ยเสียงสายอยู่
ดูดิ ดูหินน่ะ
มีหอยนางรมด้วยด้วยเนาะ
สุดยอดไหม ยิ่งใหญ่อลังการมาก เหมือนหินโสโครกอะ
อุ้ยอันนั้นเหมือนรูปหัวใจเลยอ่ะดูดิเหมือนปะ
อืม
พี่เพชรถ่ายให้น้องหน่อย
อันนี้เป็นท่าเรือนะครับ
เชื่อ
บรรยากาศสวยงามมากนะครับ
พี่ต้องมาอยู่ทางนี้ ไหนแล้วพี่ก็เฉียง
สองหนุ่มสาวนะครับ แอคโพสท่ากันนะครับ นี่แหละครับสมาชิกจอบแนมอีสานของแท้นะครับสำหรับสองท่านนี้ ที่นานๆทีจะโผล่เข้ามากล้องสักที <laughs> อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะครับ สวยมากนะครับ ก็เชิญทุกท่านมาเที่ยวนะครับ ช่วงนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาชมทัศนียภาพได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางชมธรรมชาติเลียบทะเลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรให้เราชมกันบ้างนะครับ นะครับโอ้โหวิวสวยมากนะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับ เย็นตลอดสบาย แดดไม่แรง
เสม็ดจากนี่ไกลไหม
ไม่ไกล
จะเสร็จทุกลาย
<laughs> ไม่เสร็จเลย ไปก็ง่วงนอน เพราะว่าไม่ได้เที่ยวกลางคืน
ไม่ไกลจากตรงนี้เหรอ
ไม่ไกล
ไม่ได้มาหาที่ส้มไปก่อน
เออพวกข้าก็เองนะเทียบ
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยว ให้ขวดน้ำมาเทียบเสียเลยไม่ทัน
ไม่เอ่อทะเลเขาพัดมานะครับ โอ้โห ดูธรรมชาติ สวยงามนะครับ
ดาวกระได
นี่ก็จะมีชิงช้าแล้วก็มี จุดสำหรับในการนั่งพักผ่อนเป็นระยะระยะนะครับ
คือวิ่งธรรมดาแค่จะไม่ก็
ส่วนตัวนี้คือต้นที่มีเถาวัลย์พันเหมือนกับงูเลยนะครับ ต้นนี้ สวยสะดุดตาแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวน้องจะถ่ายผู้อยู่เบื้องหลังการทำ
นี่เดินได้เรื่อยๆนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นแบบ
ไม่ต้องถือ
สำหรับคนที่เป็นผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ เพราะเขาออกแบบเป็นแบบ universal design นะครับ ใช้รถเข็นในการเข็นมาดูชมธรรมชาติได้
จะเล่นเหรอ อ๋อน้อง
มาน้องถ่ายให้ มีปูด้วยผมอยากลงดูอ่ะ
แต่พอเราเดินไปใกล้ๆปูนี่ปูไม่เหลือเลยนะ <laughs> เนี่ยตรงมุมนี้ก็สวยนะ ถ่ายรูปได้เลย นี่นี่นี่ตรงเนี้ย เป็นมุมหักศอกเนี่ย ใช่
พี่แพ้ถ่ายให้น้องหน่อยค่ะ
<laughs>
ถ่ายให้น้องหน่อยค่ะ
สวยงามมากนะครับ เห็นไหมครับวิวโอ้โห
ไลฟ์สดมาก แบบกดละเอียดหน่อย
ฮะ ใช่
เงี้ยแบบ
<laughs> อันนี้สวยมากเลยหญ้านะ นี่เป็นทางลาดชันหน่อยนะครับผม โห มุมนี้สวยมากนะครับ
พี่พี่เพชร นั่ง
ได้
ได้ ถ่ายได้ อันนี้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับสำหรับทางที่เป็นเส้นทางเดินชมธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะต้องเดิน ลัดเลาะตามตัวของภูเขาขึ้นไปอีกเพื่อชมทัศนียภาพด้านบนของวิวเขาแหลมหญ้านะครับ ซึ่งเป็นจุดอีกหนึ่งที่เป็นจุดอันซีนของที่นี่นะครับ เราก็สามารถชมทัศนียภาพที่สวยงามได้ครับผม นี่ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดแล้วนะครับสำหรับ ที่ให้เดินมานะครับ อันนี้สำหรับคนที่ เป็นรถเข็นนะครับหรือว่าผู้สูงอายุนะครับ ก็จะเป็นสะพานไม้จบแค่นี้ หลังจากนี้เราจะต้องเดินเท้าขึ้นไปนะครับ แล้วก็ชม ทัศนียภาพของวิวเขาแหลมหญ้าด้านบนภูเขานี่เลยนะครับ มาตามดูนะครับว่าวิวจะสวยงามแค่ไหนครับผม นี่เป็นทางธรรมชาตินะครับ ระหว่างทางก็จะมีต้นเตยนะครับ เตยทะเลนะครับ แล้วก็มี อันนี้คือหิน แล้วก็ ทะเลเลยนะครับ ติดทะเลเลย ตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เอ่อ ต้นหญ้าก็เริ่มจะออกสีเขียวแล้วนะครับ เริ่มสวยละ อันนี้สามารถหลบร่มพักร้อนนะครับ หรือว่าป้องกันฝนได้นะครับ ดีมากเลยนะครับ อันนี้ สุดยอดนะครับ นี่นายแบบของเรานะครับ โห หล่อไม่แพ้พี่ชายเลยนะครับ <laughs> <laughs> อ่าอันนี้เป็นเส้นทางนะครับที่เราจะขึ้นไปอยู่ไปดูวิวด้านบนนะครับ จริงๆเราเดินเรียบ ตัวของไหล่เขานี้ไปก็ได้ถ้าเผื่อว่าเราไม่อยากเดินชันนะครับแต่ว่าอันนี้ถ้าเราประหยัดเวลาเราก็จะขึ้นนี้ไปก็ได้ครับ ขึ้นไปเลยแต่ว่าต้องระมัดระวังในการปีนหน่อยนะครับเพราะมันเป็นทางน้ำเนี่ยมันก็จะลื่นได้นะครับ เออ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเราใส่รองเท้าธรรมดามาอีคีบอะไรเงี้ยอาจจะลื่น หกล้มได้ก็ควรจะเป็นรองเท้าผ้าใบเนาะ โหด้านบนลมแรงมากนะครับ โหฟังเสียงลมนะครับผมสุดสดชื่นมาก ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นปล่องภูเขาไฟเก่าที่มอดไปแล้วนะครับ ตรงนี้ เป็นหินลาวาเก่าสีดำๆนะครับชั้นหินก็จะเป็นสีดำๆตอนนี้ดับไปแล้วมอดแล้วเรียบร้อย นี่เป็นจุดไฮไลท์สุดท้ายนะครับของเขาแหลมหญ้า ลมแรงมากนะครับดูในแบบนางแบบของเราลมปลิวเลยนะครับผม สุดยอดนะครับ ก็ใครมีเวลาก็สามารถมาแวะ เที่ยวได้นะครับเราสามารถเที่ยวทริปได้แล้วก็นอกจากนี้มี สถานที่ท่องเที่ยวหลายที่ด้านบนนะครับทั้งตัวของแม่น้ำนะครับแล้วก็มี ตัวของ สวนแสดงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับทางทะเล ใช่ อันนี้ให้ดมให้ดมมาดันให้ชมทัศนียภาพนะครับบน เขาแหลมหญ้านะครับตรงนี้ ลมแรงมากนะครับ สุดยอด ครับ สวัสดีครับ